ผมคิดว่าก็ถ้าเราเล่นธีม มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับคนละครึ่งคนละครึ่งพัด
อืม ครับ
ผมคิดว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ผมก็มองว่าคนละครึ่งพัดเนี่ยอาจจะ เฉยเฉย เฉยแบบบวกเล็กๆนะ คือถ้าถามว่าชอบเนี่ยก็ผมก็ยังชอบไม่เยอะมาก นะครับประกอบกับหุ้นพวกกลุ่มค้าปลีกเนี่ย เล่นคือเล่นสองเรื่องนะครับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสองคือดอกเบี้ยขาลง นะกลุ่มค้าปลีกตัวใหญ่เขาก็ได้ประโยชน์ด้วยก็คือหนี้เยอะ ได้สองเด้งประกอบกัน นะครับแต่ตัวที่ผมคิดว่า เล่น story เดียวกัน นะครับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ย นะคนละครึ่งผมมองว่าน้ำหนักอาจจะไม่เยอะ นะครับผมคิดว่า Easy E-Receipt มีน้ำหนักมากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้มีการพูดถึงกันมากนัก นะอยู่ดีก็คือว่าเดี๋ยวมีประกาศขึ้นมาเราขึ้นเป็นแสนนะฮะ นับ Easy E-Receipt ก็จะมาก็คือกลุ่ม ที่ได้ประโยชน์ก็น่าจะเป็นพวก ห้างสรรพสินค้า นะครับแต่ว่าวันนี้ที่เดือนนี้ที่แนะนำเนี่ย นะครับคนละครึ่งพัดเนี่ย ผมขอเลือกเป็น CP Axtra นะครับชอบ
อืม
CPO น้อยกว่า นะครับคือ CP Axtra ผมชอบมากกว่า เพราะ CP Axtra นั้นได้ประโยชน์ทางอ้อมใช่ไหมก็คือ ผู้ค้ารายย่อย นะครับเขาเมื่อก่อนสมัยก่อนผม ไป ที่ร้านขายโชห่วยนะสมัยก่อนนะฮะ นะพ่อก็ไปซื้อที่สำเพ็ง <laughs> แต่ตอนนี้คือผมคิดว่าโชห่วยบ้านเราเนี่ยซื้อ แมคโครทั้งนั้นนะครับ นะหรือโลตัสก็แล้วแต่ อันก็แนะนำตัวที่หนึ่งก็คือเล่นธีมดอกเบี้ยขาลงและ นโยบายภาครัฐ นะครับวันนี้ขอเลือกเป็นตัวตัวเลยนะฮะเอาแค่ตัวเดียวเลยตัวเต็งไปเลยเพราะว่ามันไม่มีหลายธีม นะครับก็คือ CP Axtra นะครับแล้วถ้าเป็นเน้น Easy E-Receipt นะครับผมไม่ได้ชอบห้าง คือชอบแหละแต่ผมชอบ KTC นะครับ KTC ถามว่าทำไมคือว่า คนที่มีรายได้ปานกลาง อย่างผมเนี่ยนะครับ ที่หรือว่ามีมนุษย์เงินเดือนเนี่ย นะครับแน่นอนว่าทุกคนก็น่าจะมีบัตรเครดิต นะครับแล้ว KTC ที่ผ่านมา underperform มากถ้าเทียบกับตัวอื่น นับจากประเด็นเรื่องของส่วนตัวเขาเรื่องของ margin loan ในสมัยก่อน นะแต่ณตอนนี้ margin loan ของ KTC เนี่ยไม่เยอะแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็คือคนยังกลัวอยู่ นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อมันมีกระตุกเมื่อไหร่ Easy E-Receipt เนี่ยผมคิดว่า KTC ได้สองเรื่องคือดอกเบี้ยขาลง นะครับการรูดบัตรที่เกิดขึ้น นะครับงั้น ธีมคนละครึ่ง นะครับชอบ CP Axtra ธีม Easy E-Receipt ชอบ KTC นะครับนี่คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดที่1ชุดที่2คือ ใช้คำว่าสะสมมาแล้วกัน สะสม นะครับสะสมในเดือนนี้ก็คือผมชอบพลังงาน นะครับพลังงานช่วงนี้ลงหนัก ราคาน้ำมันลงหนัก นะครับแต่เมื่อสักครู่นี้ผมอธิบายไปแล้วก็คือเรื่องของจีน ใช่ไหมมาตรการกระตุ้น การ anti evolution นะครับ แล้วก็มีนักวิเคราะห์เริ่มพูดถึงว่าการที่ มี ความเสี่ยงของจีนในเรื่องของการลดกำลังการผลิต นะครับแล้วก็ดีมานด์ของ จีนที่จะเพิ่มขึ้น นะครับจากภาคการผลิตภาคการบริโภคเนี่ย นะครับเขามีการประมาณการว่าราคาแก๊สจะขึ้น ตอนนี้ราคาแก๊สอยู่ต่ำมาก นะราคาแก๊สคือว่าราคาพลังงานก็น่าจะปรับตัวได้ดีในอนาคต ในช่วง1เดือนข้างหน้า แล้วถ้าดูตัวเลข PMI ของโลกนะฮะนี่เป็นโลก global PMI นะครับคือทั้งภาคการผลิตและภาคบริการมันลงนะลง แต่ว่าตัวที่มันดูสุดๆแล้วก็คือเรื่องของเรียกว่าเป็น ตัวเลขของ price คือราคา นะ output price input price นะปรากฏว่าเมื่อไหร่ก็ตามพอมาแตะ ตรงแถวๆเนี้ยช่วงเนี้ย นะราคามันถูกมาก นะครับก็จะดูเป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับก็เดี๋ยวผมแชร์ให้ดู นะครับในเรื่องของคำอธิบายของกลุ่มพลังงานขวามือนี่เกี่ยวกับจีนที่เมื่อสักครู่นี้อธิบายไป นะครับเขามองว่าราคาแก๊สกำลังจะวิ่ง นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือที่เมื่อกี้อธิบายไปคือภาค service ภาคการผลิตของโลกนะครับด้านซ้ายมือของโลก ก็ปรับตัวลงเล็กน้อยแต่ว่าถ้าดู ตัวเลขของ Composite PMI Input Price Output Price นะมันอยู่ถูกอยู่ข้างล่าง นะครับอยู่ข้างล่าง นะครับอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าราคาน้ำมันราคาพลังงานราคาปิโตรเนี่ยมันอยู่ ข้างล่างสุดๆเลย นะครับผมก็เลยว่าธีมที่2ที่ จะแนะนำในสัปดาห์ในเดือนนี้ก็คือกลุ่มพลังงาน นะครับ ก็แต่เป็นการซื้อสะสม นะครับซื้อสะสมไปเรื่อยๆลงมาวันไหนก็ซื้อได้ก็คือ ถ้าเป็นแก๊สกับน้ำมันก็ปตท.สผ.เลยเป็นผู้ผลิตไปเลย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโรงกลั่น นะครับก็ชอบหลายตัวแต่ว่า ผมคิดว่าตัวใหญ่คือไทยออยล์ นะครับจะดูน่าสนใจ นะครับอันนี้คือธีมที่2นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าไปซื้อสะสม นะครับรอจีนนี่คือ20ถึง23ตุลาเนี่ย นะครับผมคิดว่าน่าจะเห็นอะไรทรงเกี่ยวกับลด supply เพิ่ม demand ของจีนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกธีมหนึ่งธีมที่3 เก็งกำไรผลประกอบการ นะครับในไตรมาสที่3นะครับในไตรมาสที่3เก็งกันก่อนเลย พอจบกันยาไปแล้วถูกไหมครับ เพิ่งจบกันยาไปนั้นก็คิดว่า หุ้นที่คิดว่าผลประกอบการจะเด่น นะแล้ว play safe ตอนนี้คือว่ามองว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย นะครับหุ้นที่เป็นลักษณะของการที่ รายได้คงที่รายได้ที่ไม่แย่มากนัก นะคือกลุ่มเทคโนโลยีคือกลุ่ม ICT นะ Operator เนี่ย ผมคิดว่าน่าสนใจ นะครับก็คือโครงสร้างของอุตสาหกรรมที่เป็น defensive เนี่ยน่าสนใจแล้วปรากฏว่า หลังจากที่ True ควบรวมกับ DTAC ใช่ไหมก็เหลือแค่2เจ้า ก็จะมีเจ้ามองลบ บอกว่า2เจ้าเนี่ยเดี๋ยวแข่งกันดุ เขาก็เลยบอกว่าไม่ชอบ นะครับมี 2-3 เจ้านะครับที่บอกว่าไม่ชอบกลุ่มนี้ นะครับแต่ผมคิดว่า True กับ Advance เนี่ยน่าจะคือเขามองว่า True เนี่ยตอนนี้คือกำไรยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่หลังจากควบรวม กับ DTAC นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าจีนไอ้ True จะมีสงครามราคา อันนี้คือสิ่งที่ทำให้หุ้น Advance กับ True ที่ผ่านมามันเลยลงมาเยอะ นะครับบอกว่าจะมีสงครามราคา แต่ตอนนี้โอเคตัดสงครามราคาไปมีไม่มีไม่รู้ นะครับแต่ว่าเราเก็งผลประกอบการไตรมาสที่3แล้วกัน นะครับของ True เนี่ยเขาคาดว่าจะมีกำไร 5,500 5,100 เท่าที Core Profit Net Profit ก็ 3,115 ล้าน นะ QQ เพิ่มขึ้น 53% สำหรับตัว Net Profit นะครับแล้วถ้าเป็นปีต่อปีเนี่ย Core Profit เพิ่มขึ้น 76% นะแล้วก็ถ้า QQ เพิ่มขึ้น 25% Advance ก็คล้ายกันนะครับ Net Profit ก็ 11,000 เพิ่มขึ้น 27% นะครับแต่ว่า QQ เพิ่มขึ้น 1.9% นะหลักทรัพย์กรุงศรีเราก็บอกว่า2ตัวนี้เด่นแต่ถามว่าชอบอะไรชอบ True นะครับหมายความว่าถ้าเลือกตัวเดียว เราชอบ True มากกว่า Advance นะครับเพราะว่าเราคิดว่าน่าจะ เป็นหุ้นเหมือนกับว่า <coughs> upside เยอะกว่าด้วย มองพื้นฐานอยู่ที่14บาท นะตอนนี้ยังไม่ถึง10บาทแล้วประมาณ10บาทบวกลบ นะครับนั้นก็เลย มองในเดือนนี้ นะครับ ก็จะมี3ธีมนะหนึ่งก็คือ ดอกเบี้ยลงแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ นะครับก็ TPExtra กับ KTC นะครับแล้วก็ถ้าเป็น สายที่ชอบดักทาง การประชุมของจีนนะฮะ20 ถึง 23 ตุลาคม นะครับก็เป็นกลุ่มพลังงาน นะปตท.สผ.แล้วก็ท็อป สุดท้ายคือผลประกอบการไตรมาสที่3คาดว่าจะออกมาดี ก็เป็นตัวทู นะครับก็เดือนนี้ก็มีกี่ตัวละ5ตัวนะครับลองเลือกดูแล้วกันครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้